เดี๋ยวท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ย โอเค ยิงโดนอยู่ท่านผู้ชม ซ้ายมือครับ ขวามือครับ โอ้โห แค่เจ็บ เอามีดฟันเลยอุ้ย เดี๋ยวยังเจออีกหนึ่งคน ทำไมตรงนี้มันเยอะจังเลยล่ะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อยเขาตายครับ เรียบร้อยครับ หัวแตกไปดิ หลังผมมีครับ หมอบเขาเรียกว่าหมอบเพื่อน โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห กระโดดยิงเข้าหัวโชว์ไปหนึ่งทีครับท่านผู้ชม เจอแล้วหนึ่งครับ โอเค หุย แล้วผมเฉียด โอ้ย หลังผมมีท่านผู้ชม โอเค เข้าหัวครับ เจ็บหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวตรงนี้ก็มีท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ โดนหลังยิงครับ เสียงขวาครับ ดินมีครับ โอเค ตายไป เฮ้ย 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 โอ้โห อึดเหมือนกันนะเราเนี่ย ต่างฝ่ายต่างอึดครับ ไร้กาจนักนะ เอ้ย เจ็บ ตายไปครับ อยู่ไหนอีก ซ้ายครับ โอเค 3 คิวครับ ซ้ายมือครับ เดี๋ยวเพื่อน ก่อนจะขึ้นก็มาคุยกันก่อนสิครับ เฮ้ย เดี๋ยวโอ๊ย ตกอีกแล้ว มันขึ้นยากแท้ท่านผู้ชม ผมเดินเก็บเสียงมาเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เรียบร้อยครับเขาตาย โอเค เขาตายครับ เอาสวยครับ ดินมีครับท่านผู้ชม เรียบร้อยเขาตาย เจอแล้ว ตายไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ ดินครับ เอาไม่ใช่เหรอ ขวามือผม โอเค เขาเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ลิ้นพันไปหมดแล้วท่านผู้ชม ดินมีครับ SV98 โอ้โห ผมยิงไม่โดนว่ะ เรียบร้อย โอเค 2 คิวครับ เฮ้ย ขวามือผมมีครับท่านผู้ชม มา เอ็งปล่อยเสียงมาแล้ว เอ็งเดินออกมาเพื่อน เฮ้ย ทำไมผมกระโดดยิง อ้าว เขาตายแล้วครับ เฮ้ย ชุบ ขอชุบแป๊บหนึ่งครับ ขวามืออีกแล้วครับ อ้าวเอ้ยผมชนะเฉยเลย โหมดสไนเปอร์มีใครสนใจบุกไหมเพื่อนเงียบกิ๊บอย่างนี้ผมก็เดินบุกเองแล้วกันครับท่านผู้ชม อยู่ไหมเอ่ย ตายไปหนึ่งครับ โอ้โอเดี๋ยวเฮ้ยเราเพื่อนกันปะเนี่ยเพื่อนใช่ใช่เราเพื่อนกันครับ เออ เออ เออนี่มันอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยว โอ้โห อะไรอะไรอะไรล่ะเฮ้ยฮะ ฮะฮะห้าวเหรอห้าวเหรอเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ผมไม่บุกนะท่านผู้ชมคือผมอยากเก็บแต้มคิวครับ เออเอ้า โอเคเอ้าเฮ้ย ผมได้คิวป่าวะเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ ได้ครับได้ครับโอ้โหตกใจนึกว่าไม่ได้คิว อุ้ยอ้าวผมโดนเขายิงเฉยเลยว่ะนั่นไงทำเขาอื่นเขาโอ้โหเรียบร้อยครับโดนลอดช่อง เร็วเร็วเอ้ยอย่ายึกยึกยักยักสิโอเคครับผมได้คิว โอเคเขาตายไปครับเจอแล้วอีกหนึ่งคน โดดอะไรล่ะเพื่อนฮะ เหลืออยู่2คนแล้วใช่ป่ะผมบุกเลยแล้วกันบ้านคู่ครับท่านผู้ชม โอเคตายไปครับ สวยเพื่อน ตายต่อไปครับ เจ็บอีกหนึ่งครับ โอเคเขาตายครับอ้าวผมได้ AP อีกแล้วเหรอเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวสวยเพื่อน อะไรอะไร นี่เอ็งห้าวเกินไปแล้วนะเพื่อนบางทีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเจ็บโอ้โหเวรกรรม เออเข้าหัวไปดิงงดิเพื่อนงงดิเฮ้อไม่ซ่าครับไม่ซ่าบอกแล้ว เหลือคนเดียวแล้วอย่างนี้ต้องล่าครับกล่องฟ้าครับ สวยครับเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะดักเอาไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคตรงนี้น่าจะได้ครับ ผมเสี่ยงเดินมาก่อนละ ตายไปครับ ตายต่อไปครับ ตายเพิ่มครับ โอเค4คิวครับ5คิว5คิวต้องเป็นของผมครับโอเค ข้างบนครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห เฮ้ย โอเค ตายครับ เจ็บอีกหนึ่งครับ ขอโทษเพื่อน โอเค ตายครับ เฮ้ย โอ๊ย หลัง โอ้โห ไม่ทันแล้ว บ้าเอ้ย ผมอยากจะเดินให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยอะครับ งั้นก็มาเลยละกัน ไม่สนละ ตายไปครับ เจ็บ โอ้โห ไปเพื่อนเราบุกกันเลยครับ เราน่าจะได้เปรียบอะแต่ว่าเราก็ต้องเดินกันเยอะๆเว้ยท่านผู้ชมอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาเริ่มดักแล้วครับ งั้นผมตัดมาอีกทางหนึ่งก่อนแล้วกัน ตายไปหนึ่งครับ ตายไปสองครับ เจ็บอีกหนึ่งครับ โอ้โห โดนขวาทางนู้นยิง เจ็บไปหนึ่งครับ โอเคเขาตายครับ สวยเพื่อน ขวามือครับ โอเคตายไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แอบไว้ก่อนครับ ตายไปเพื่อน โอ้โห โอ้โห เยอะแท้ โอเค ตายไปครับ เจ็บอีกหนึ่ง ตายต่อไปครับ ตายเพิ่มไปครับ ผมได้มา3คิวเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างผมกับ Sniper HTW หรือ Sniper จากโลกอนาคตสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับก็จะเหมือนกับ PSG-1 ทั่วๆไปเลยนะครับแต่จะมีอยู่2อย่างที่ต่างออกไปจากเดิมเนี่ยนั่นก็คือโมเดลปืนกับเสียงของปืนนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องยอมรับตรงๆเลยว่า2อย่างนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆนะท่านผู้ชมโมเดลปืนก็สวยนะครับเสียงปืนเนี่ยก็ดังแบบดังหนักแน่นใช้ได้เลยนะซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบเสียงปืนพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับเจ้าปืนกระบอกนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ